ช็อคฟลุ๊ค เกริกพล ติดโควิด ใจจะขาด ภาวนาให้ลูกเมียปลอดภัย เป็นคนบันเทิงรายล่าสุดที่ ติดโควิด สิบเก้า สำหรับ ฟลุ๊ค เกริกพล มัธยวานิช หลังเข้ารับการตรวจหาเชื้อรอบสอง เพราะห่วงน้องนาตาชา ลูกสาว ที่เพิ่งคลอด ผลปรากฏว่ามีเชื้อ ล่าสุดเจ้าตัวเข้ารับการรักษาที่รบพร้อมแจ้งไทม์ไลน์กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้เฝ้าระวังแล้ว ในขณะที่เผยโพสต์สุดเศร้า เพิ่งรู้ว่าอาการใจจะขาดเป็นอย่างไร ทั้งคิดถึง และห่วงลูกเมีย หวังว่าจะไม่ติดเชื้อไปด้วย โดยเจ้าตัวแคปชั่นว่า สิบสี่ days one night without both of you ขอให้ทั้งคู่ปลอดภัย เพิ่งเข้าใจ คำว่า กินไม่ได้ นอนไม่หลับ คิดถึง ใจจะขาด ถึง เทคโนโลยี จะทำให้ เราเหมือน ไม่ห่างกัน สระเอเท มันแทบไม่ช่วยให้รู้สึกหายเหงา หายคิดถึง และเป็นห่วงได้เลย แวดลีนาเทอร์ลีอาบาบินาทาชาคลัฟยูทูเดอะมูนรันบาร์